สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับแดนเองนะครับวันนี้นะครับแดนจะพาทุกคนมา react เพลงพี่มิกกันเพราะว่าเมื่อคืนอะเห็นอุ๊ยอะไรเยอะแยะ เมื่อ อะไรเยอะแยะเมื่อคืนเห็น เหมือนมีเพลงพี่มิกแล้วเห็นยายเอแคร์ react เนี่ย แล้วเราจะพลาดไม่ได้นึกออกไหม เราก็เลยวันนี้เราจะมา react กันนะครับเพราะว่า คือติดตามพี่ฮิวทุกคนแล้วก็ react เพลงพี่ฮิวทุกคน แล้วเพลงนี้มันชื่อเพลงว่าเพลงคิดถึงโว้ยแต่มันรู้สึกว่าเป็นเพลงเศร้าแน่ๆเพราะว่า เห็นแบบอะไรนะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร <coughs> เขาเรียกอะไรนะ ตัวอย่างมามันแบบค่อนข้างเศร้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเค มันเศร้าได้เลยอะ
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเล
มูดภาพดีมากเลยอะสีสวยอะ
ย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอด ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน
ทำบุญเหรอ
รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็น
<coughs>
ได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
คนลุก เหี้ยคนลุก อยู่ๆคนลุก เฮ้ยอยู่ๆคนลุก
คิดถึง
<laughs> คนลุก โอ้โหชุด
แต่เวลาไม่เคยเยียวยา
มูดภาพเหมือนอยู่สวรรค์อะ มูดภาพเหมือนอยู่สวรรค์อยู่เหมือนอยู่สักที่ที่ไม่ใช่แบบ ไอเนี่ย
แค่ทำให้ฉันรู้สึกชินชา
มูดภาพดีมาก
และก็รู้ว่าวันหนึ่งมีเวลาที่ต้องลา แต่ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่
เป็นที่ประจำอะเนาะ
ฉันจะไม่โกรธตัวเองอีกแล้ว ถ้าฉันได้เคยเธอมาก่อน จะได้ว่ารักกับเธอตลอด มันสายไปแล้วที่เกินจะบอกเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอ
คิดถึงการล้างรถของแก คิดถึงเสียง
อยู่ที่ไหน
ปั๊มน้ำที่เวลาพ่อล้างรถ
ยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
ขนลุก ขนลุกจริงขนลุกจริงคุณเล่น
คิดถึงที่สุดรักที่สุด อยากเจอที่สุดที่สุดบทสำหรับเขา
เออก็จริงเนาะถ้าวันหนึ่งแล้วแบบ สิ่งที่เราเคยมีแล้วมันไม่มีอ่ะ มันก็คิดถึงอ่ะคนคนหนึ่งอ่ะ ยิ่งเป็นพ่ออีก
เคยบอกพ่อว่าแบบ มีความสุขมาก สบายใจได้ในทุก
คิดถึง จัง
ทำถึงอีกแล้ว เคยทำถึงอีกแล้วยายมิกทำไม่ดี เคยไม่ทำถึงอีกแล้วอะ เข้าใจกัน คิดถึงพ่อจัง คิดถึงพี่เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ โอ้ โอ้ยทุกคน ยายมิกทำถึงอีกแล้วอะทุกคนคือ เศร้าจริงๆแล้ว
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเล
อีกรอบ
ย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอด ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉัน
คือมันเป็นฟีลแบบ
ที่เสียดายยังมีอะไร
รู้สึกคนที่ตายแล้วอะ
มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นให้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
เห็นใครก็แบบเหมือนพ่อไปหมดอะไรอย่างงี้ปะ
คิดถึง แต่เวลาไม่เคยเยียวยา แค่ทำให้ฉันรู้สึกชินชา และก็รู้ว่าวันหนึ่งมีเวลาที่ต้องลา
แต่ฉากนี้สวยจริง มัน เหมือนสักที่หนึ่งที่แบบสวยจริงๆอะ
แต่ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
น่าจะ mock up ขึ้นมาปะ หรือสถานที่จริง
วันเวลาก็ผ่านไป
แต่ฉากเนี้ย
มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร
คือมัน ไม่ปกติไงแบบปกติทุกคนจะนั่งครบห้าวนงี้ปะแล้วว่า มันสั้นไง
ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นให้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
เนี่ยสิ่งที่เคยทำเนี่ย
ฉันจะไม่โกรธ
แต่ว่าแล้วมันก็มีคลิปปึ้งมาอีกเนี่ยโอ้เห็นไหมล่ะ
ถ้าฉันได้เคยเธอมาก่อน ที่ว่ารักกับเธอตลอด มันสายไปแล้วที่เกินจะบอก เธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน
ถึงการล้างรถของแก คิดถึงเสียง ปั๊มน้ำที่เวลาพ่อล้างรถ
รู้ ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้
คืออึ้งมาก
ได้ชม
คือเลือกคนมาแบบ
ว่าฉันนั้นเก่ง
จึ้งมาก
ไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิดถึง คิดถึง
คิดถึงที่สุดรักที่สุด อยากเจอที่สุดที่สุดบทสำหรับพ่อ
ได้ไหมอีกครั้งได้ไหมรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแค่เธอ อยากให้ทุกนาทีและวินาทีต้องมีแค่เธอข้างๆเสมอภูมิใจไหมกับฉันคนนี้คนนี้คนนี้ยังเธอคือกำลังใจฉันมาอยู่ไกลไหมก็เธออีกครั้งได้ไหม เมื่อไรจะเจอ คิดถึง
เขาบอกพ่อว่าแบบ มีความสุขมาก สบายใจได้ในทุก
ไอ้ฉากเนี้ย AI น่าจะถ่าย AI โอ้โหยีมิก
คิดถึงจัง
จบแล้วครับทุกคนคือ MV จึ้งอีกแล้ว MV คือ ทำจึ้งทุกอย่างจริงๆ อันนี้ก็เป็น MV ที่ ดีแล้วก็มันก็ทำถึงจริงๆอะทุกอย่างเวลาอะไรทำก็ให้พี่กระเทยเขาทำเนาะเพราะเขาทำถึงกันจริงๆ เออครับทุกคนงั้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคือ เศร้าอะ คือ เอาครอบครัวที่มันแบบเกิดจริงๆมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็ ตอกย้ำ ความเศร้าไปเรื่อยแต่ดีมาก MV ดีมากพี่มีทำดีมากคือขออวยก่อนคือฉากสีไฟคือสีแสงทุกอย่างภาพมูด MV คือจึ้ง อะไรอีก ชอบฉากนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น feel แบบ เหมือน สวรรค์เหมือนที่ไหนสักที่ปะที่แบบดูแล้วดูอบอุ่นดูมูดแบบคิดถึงจริงๆอะไรเงี้ย มีภูเขาล้อมรอบมีแม่น้ำ เนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ยสวยมากมุมกล้องคือจึ้ง <coughs> แต่ฉากที่ตอกย้ำที่สุดคือฉากกินข้าวอยู่ไหนอะ ฉากกินข้าวคือตอกย้ำที่สุด ที่ขยำข้าวอะคือตอกย้ำจริงๆทุกคนอันนี้อาจจะเสียงไม่เบาเลยนะเพราะว่าเพิ่งตื่น คือตอกย้ำจริงๆทุกคน โอเคพอแล้วเดี๋ยวรอให้โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย คนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่บ๊ายบาย